สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมานำเสนอผลไม้ป่าที่ชื่อว่าหมากเม่า หรือมะเม่า พบได้ในภาคของประเทศไทยปัจจุบันนิยมนำมานำผลสุกมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนหลายชนิดอาทิเช่น ไวน์หมากเม่า แยมหมากเม่า น้ำหมากเม่า นิยมรับประทานสดเป็นผลไม้ ผลสุกจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวและมีสีสันสวยงาม ผลดิบมีสีเขียว มีรสชาติเปรี้ยวอมฝาด สรรพคุณของหมากเม่า หนึ่ง ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่ สอง ช่วยบำรุงผิว ทำให้ผิวดูเปล่งปลั่ง สาม ช่วยป้องกันมะเร็ง ช่วยจัดสารพิษออกจากร่างกาย ห้า ช่วยบำรุงสายตา หก ช่วยเป็นยาระบาย การศึกษาการทางแพทย์ ค้นพบว่าผลหมากเม่าต้านเชื้อ เอช ไอ วี สามารถออกฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกันต้านเชื้อ เอช ไอ วี ได้ อุดมด้วยคุณค่าทางอาหารแร่ธาตุและวิตามิน เช่น แคลเซียม เหล็ก วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง วิตามินซี วิตามินอี ในปริมาณและมีคุณค่าสูง ช่วยให้อายุยืน สุขภาพแข็งแรง ลดเสี่ยงจากมะเร็ง ลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ เส้นเลือดอุดตันในสมอง จากการยับยั้งโลหิตจับตัวเป็นก้อน ท่านผู้ชมฟังแล้วประโยชน์มีมากมายนะคะ เอาไปรับประทานกันได้เลยนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์ ถ้ามีประโยชน์ ขอกดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ